สวัสดีค่ะกับ Kapiew one hundred one Lifestyle Channel นะคะ เจอกันวันนี้วันอังคารนะคะ โอ้ย วันอังคารน่ะเหรอโอ้ใช่ วันนี้วันอังคารนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้อังกฤษอุณหภูมิ สูงสุดนะคะ สูงสุดถึง สี่สิบ องศานะคะจนเอ่อจนรัฐบาลเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉิน <laughs> ฉุกเฉินคันบ่จำเป็นนี่อย่าไปขึ้นอันบ่รถอันหยังก็รถรถไฟจั่งซี้ลางเทื่อเขาอันได้จนได้หยุด เพราะว่ามันร้อนนะคะ เพราะว่ารถไฟมันบ่มีแอร์คอนนะคะ มีก็สิมีบ่พอตัวมันร้อนแรงหลายแหม อันในบ้านจั่งซี้มันก็บ่มีแอร์คือเมืองไทยแหมมันร้อน มีมีก็มีแต่พัดลม ในบ้านก็ว่ามันสิเปื่อย ก็แต่ว่ามันสิมีร้อนอยู่ประมาณสองมื้อเนี่ยที่ว่าร้อนคักๆหลังจากนั้นละอ่าอุณหภูมิก็สิกลับสู่ภาวะปกติที่เขาว่านะที่เขาประกาศ มันร้อนมันร้อน เพราะว่าบ้านบ้านมันสร้างให้ประมาณว่าเป็นกักเก็บความร้อนจั่งซั้นจั่งซี้ให้บ้านอุ่นแม่นบ่ล่ะ ถึงมันถึงหน้าร้อนมันก็บ่เคยร้อนจนฮอดขนาดนี้จั่งซี้นะ ร้อนมากจริงๆนะคะ อันจนแม่บ้านได้ไปเล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำกลางแจ้งได้ละเว้ยซั้นดอกมันแรกๆมันก็เย็นอยู่พอลงไปแล้วมันก็ธรรมดาแล้วก็เล่นได้จั่งซี้นะ เมื่อคืนนี้แม่บ้านเกือบเป็นลมร้อนหลายไปเฮ็ดงาน ขณะที่ยามกลางคืนกลางคืนเปิดในโรงพยาบาลก็บ่ได้มีแอร์นะคะ มีมีก็มีแต่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นหม้องหม้องความเย็นเขาที่ว่าตู้แช่น่ะแหมตู้แช่เปิดน่ะมันเย็นเย็น ร้อนมากเลยแม่กินน้ำมื้อคืนก็เบิดสองลิตรมื้อนี้ก็เบิดสองลิตรแล้วนะคะสิสองลิตรแล้วนะคะ รู้สึกว่ากินน้ำนี่ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ หน้าก็ใสขึ้น อันก็บ่ได้ว่าใสมากมายดอกแต่ว่าแม่บ้านมีความรู้สึกว่าริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยตะกี้ยามกลางคืนไปยามไปเฮ็ดงานจั่งซี้ไปส่องกระจกสิเห็นเป็นเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ค่ะหน้าผาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าร่อง ร่องมันตื้นขึ้นนะ <laughs> ถามว่าน้ำหนักลดบ่สร้างเบิ่งก็ส่ำเก่าอยู่ แต่ว่านะคะ แต่ว่านะคะ เสื้อผ้าหลวมนะคะอ่ากางเกงกางเกงก็หลวมหลวมหลวมลงจักหน่อย แต่บ่หลวมแบบบ่ได้หลวมแบบมากมายอะไรนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าหลวมนะคะ จากที่จากที่ยัดไม่เข้านะคะ ก็มีการพัฒนาคือยัดเข้าได้นะคะแม่บ้านที่ติดตรงสะโพกนะคะ เพราะว่าแม่บ้านตูดใหญ่นะคะมันอุ้ยมาได้คนเอ้ยตกใจหมด Say สวัสดี come to สวัสดีครับ then come behind here and we gonna cut the hair
สวัสดี ครับ Thursday.
on Thursday นะคะ Your your last day of school on Thursday?
Wednesday.
Hmm?
Wednesday.
Last day of school Wednesday?
Yeah, tomorrow.
ก็ last day of school โรงเรียนแมทธิวไก่สีเนี่ยครับผมยาวแล้ว จะตัดผมให้ลูกชาย skinhead วันพฤหัสนี่นะคะ พฤหัสแม่บ้านกลับไปสิไปเฮ็ดงานคืนนี้หยุดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮ็ดงาน It's the second one now.
Third.
You want to have something to eat now? Hmm?
What's for dinner?
Curry, fish curry. Want have now?
Yes, please.
Yeah, alright. ลูกชายสิไปซ้อมฟุตบอลนะคะ แต่ร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมาแรงนั่นล่ะ เพิ่นเลยหิวข้าวที่ว่านี่แหละหิวข้าวมากกินแต่snack แม่บ้านก็เลยเฮ็ดข้าวกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ็ดหยังมื้อนี้แม่บ้านเฮ็ด fish curry นะคะ นะคะ fish curry อ่า ก็เป็นปลานี่แหละแม่บ้านเอาปลาทะเลมาเฮ็ดแม่บ้านสิเฮ็ดน้ำเคอรี่ก่อนน้ำน้ำแกงก่อนนะคะ เป็นพริกแกงเฮานี่แหละแกงกะทิ แต่ว่าใส่ปลาลงไปเป็นบ่ได้บ่ได้หั่นนะคะเอ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย ปลามันก็อ่าเนื้อมันนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะตักให้ดู มีทั้งปลาคอสแล้วก็แซลมอนนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาถ้าเบิ่งใส่จานเฮาก็ได้ดอก นี่นะคะแม่บ้านก็สิกินเลยดอก เพราะว่าแม่บ้านสิได้ไปเฝ้าลูก You can have two two fish เพราะว่า
Mm-hmm.
ใส่เจียวก้อนให้กินผู้ละตัวรู้สึกว่ามันหน่อย นี่นะคะ fish curry เฮานี่นะคะ น่าทานไหมคะ fish curry เรา แล้วก็ราดน้ำแกงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตบท้าย ตกแต่งนะคะ นี่ละนี่นะคะ fish curry เฮานี่นี่นะคะหน้าตา fish curry ของแม่บ้าน เป็นปลาทะเลนะคะปลาคอดกับแซลมอนกับ rainbow rainbow บ่แม่นแซลมอน rainbow กับปลาคอดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ